วันนี้พามาชมกระต่ายน้อย แบบชนิดที่ว่าอยู่ใกล้ๆเลยวันนี้ มากินเมล็ด แบบใกล้ๆเดียวทำเลย สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือเมล็ดข้าวโพด กระต่ายจะไม่เหมือน กระรอก จะไม่มีมือจับกิน แคะแล้วก็เคี้ยวแล้วก็โยน กระรอกนี่ต้องมีมือสองข้างมาช่วยจับ ช่วยประคอง เมื่อวานนี้ดูการกินผัก มีเม็ดข้าวโพดอาหารที่อร่อยที่สุด วันนี้พามาชมกระต่าย ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ กระต่ายน้อย มากินก็คือเมล็ดข้าวโพด ข้าวโพดแห้งนะ ที่เห็นนะ เคี้ยวกินคือเมล็ดข้าวโพดแห้ง กระต่ายจะไม่มีมือจับมาช่วยเหมือนกระรอกกระรอกจะมีมือมาช่วยจับ กระต่ายนี่ก็จะเอาปากคาบกิน หูเล็ก พามาชมใกล้ๆเลยวันนี้ สามสี่วันผ่านไปก็อยู่ไกลๆวันนี้ได้มีโอกาสดูใกล้ๆ พามาชมกระต่าย กินเม็ดข้าวโพด เคี้ยวเผื่อมันจะละเอียดเนาะ มันก็ไม่มีมีมือมาช่วยเหมือนกับเอ่อกับ ลอก มันก็แข็งๆเนาะ ไม่ได้แช่น้ำให้มัน ชอบมากไหมหนูเอ้ย กระต่ายน้อยออกมากินข้าวโพดแห้ง น่าจะอร่อยอร่อยเนาะ ดูวิธีเคี้ยวแล้วโอ้โห ตัวเล็กหูสั้น สีนี่สวยมากเลย หางสั้นๆแก๊ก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  แต่หลายเดือนที่ผ่านมาตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนู่นก็ โดนรถ